กุ๊กไก่กูอยากฟังมึงร้องเพลงหน่อยมึงร้องเพลงให้กูฟังหน่อยดิ
โหยอีหอย กูร้องไม่ได้หรอก
แหมตอแหลกูรู้มึงทำได้
โหจริงๆ
ถ้าเกิดมึงร้องกูให้ผู้ชายมารุมโทรมมึงนะอ่ะ
จริงๆ กูร้องไม่ได้กูใสๆกูไม่กล้าแสดงออกพวกมึงก็รู้ ถ้าเกิดกูร้องได้นะพวกมึงลุมตบกูเลย หน้าบางๆอย่างกูเนี่ยโดนมือพวกมึงนะ
มึงไสหัวไปร้อง
กู
กูไก่
เลยเดี๋ยว
ร้องไม่ได้หรอก
เฮ้ย
นี้แหละ
พวกมึงรัง
มึงเร็วๆกูจะถ่ายคลิปมึงร้องเพลงให้กูฟังหน่อย
โอ้ยกูร้องไม่ได้อีห่า
กูไก่ เฮ้ยเร็วๆเฮ้ยมึงร้องเพลง เฮ้ยกูไก่
กูร้องไม่ได้กูอายเขาเนี่ยสถานที่เรียนนะเนี่ยน่ะไม่เอาหรอกไม่ร้อง
เฮ้ยเพื่อนๆใครอยากให้กูไก่ร้องเพลงว่าง
โอ้ยไม่ร้อง
ไก่เร็วกูไก่
ไม่ร้องค่ะไปเข้าห้องน้ำปวดขี้
แม่งไม่ยอมร้อง
หลังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บ้าง5 ตารางวาฉันขอแม่มาทำเป็นสุสาน อีหอยกูร้องไม่ได้หรอก ถูกพิษไฟรักลิ้นชายลวงไม่ลุกลามทวงจนแหลกแล ก็เลยสุสาน ความรักกรรม
รุมโทรมมึงนะอ่ะ
จริงๆกูร้องไม่ได้กูใสๆกูไม่กล้าแสดงออกพวกมึงก็รู้ถ้าเกิดกูร้องได้นะพวกมึงลุมตบกูเลยพวกมึงลุมตบกูเลยพวกมึงลุมตบกูเลยเจ็บหัวใจร้ายซึ่งวิญญาณ ทรมานทรกรรม อยาก ตายดีกว่า อาจารย์อยู่ไหมในกลุ่มที่เสียง